สวัสดีค่ะ เจจู Korea Medical Expert นะคะ คลินิกที่เรียกว่าตอนนี้นะคะมาเปิดที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเป็นคลินิกเกี่ยวกับเรื่องของ medical โดยตรงนะคะ ก็คือเรื่องของการทำให้ทุกคนนะคะสวยขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือปลอดภัยค่ะ แต่วันนี้นะคะซูซานนะคะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมนะคะคลินิกเจจูของเราดีกว่านะคะว่าบรรยากาศนะคะของที่คลินิกเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะคะ ในด้านที่เรียกว่านั่งรอข้างนอกนะคะเผื่อบางท่านนะคะมากับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะนั่งรอเพื่อนๆได้ แล้วก็จะมีห้องนะคะ consult นะคะ และนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะที่เราสามารถนะคะมา information ด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งนะคะ โอ้มุมนี้ก็เรียกว่าเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นนะคะ ต้นไม้นะคะที่บานสะพรั่งนะคะ เรียกว่าให้ออกซิเจนนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะนั่งรออีกมุมนึงนะคะ การนั่งรอก็เรียกว่านะคะสบายๆนะคะ กับเก้าอี้ที่สามารถนะคะเอนเอียงหลับสบายเลยทีเดียวอ่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราก็ มาอีกห้องนึงค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่เรียกว่าเป็นห้องรับแขกนะคะ ที่เราสามารถที่จะ consult ปรึกษานะคะ แล้วก็จะมีนะคะ detail รายละเอียดนะคะ เพื่ออธิบายนะคะว่าการที่เราเนี่ยนะคะจะมาอัปเดตความสวยความงาม หรือจะมาทำหัตถกรรมต่างๆ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะที่เรียกว่าเรากำลังนะคะฮิตติดชาร์ตแล้วก็ติด top มากๆสำหรับความนิยมก็คือเรื่องของการดึงหน้านะคะ แบบไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมทำครั้งแรกทีเดียวเห็นความชัดเจนดึงตึงขึ้นไปตามที่เราต้องการทันทีนะคะ และก็นี่ค่ะเป็นห้องหัตถกรรมนะคะที่ เราเนี่ยนะคะ สามารถที่จะมาทำนี่นะคะ ก็สวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ ตามที่รัฐบาลแล้วก็ตามที่อย.กำหนดทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ ก็ที่สำคัญนะคะ เราจะทำสวยทั้งทีเราก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็เป็นด้านในนะคะที่เราเนี่ยนะคะก็ให้บริการนะคะนี่นะคะหลายๆห้องเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่านะคะพร้อมรับนะคะกับงานบริการนะคะสำหรับคนที่ต้องการดูแลตัวเองโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของผิวหน้านะคะ อยากให้หน้าตึงหน้าสวยนะคะ แล้วก็ มากไปกว่านั้นก็คือแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ นวัตกรรมตอนนี้เนี่ยนะคะบอกได้เลยค่ะว่าดึงตึง รวดเร็วทันใจนะคะ ครั้งแรกก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแล้ว หลายคนถ้าอยากจะทราบนะคะว่า Korea Beauty Clinic เจจูของเรานี่อัปเดตอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม หรือแม้กระทั่งนะคะ รูปร่างนะคะ ไม่ว่าเราจะอายุมากแค่ไหนนะคะ เราสามารถที่จะเหลามันจัดการมันนะคะ ในทุกๆส่วนของร่างกายเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้อยากจะอัปเดตความสวยกัน อยากจะทราบนะคะ หรือจะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะ book และโทรสอบถามข้อมูลนะคะ แล้วก็เส้นทางได้ที่เลข 4 ตัว call center ของเรา 1794 จำง่ายๆนะคะ หรือเข้าไปนะคะในเพจ Facebook ของเรานะคะ ก็คือ เจจูคลินิกนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะสุซานพาเยี่ยมชมนะคะ เจจูคลินิก Korea Medical Center ของเราเท่านี้ก่อนนะคะ อยากทราบข้อมูลนะคะว่าจะสวยรวดเร็วทันใจและปลอดภัยที่สำคัญนะคะ ได้ราคา เป็นกันเองคือโปรโมชั่นแรงๆ หนักๆ ลดถึง 70% จะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ